สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมาเก็บเห็ดนะคะ มา9 โมงค่ะ มาสายแล้วค่ะ เป็นวันหยุดค่ะ วันนี้เขาเข้ามาก็ได้เห็ดตะไคร้เลยค่ะหมานๆค่ะ
เพิงค่ะ ได้เห็ดเพิงค่ะ มันจะสีเหมือนต้นไม้คนมองไม่เห็นนะคะ ก็เลยเหลือค่ะ เหลือคน ความที่สีของเขาเป็นน้ำตาลเข้มเหมือนใบไม้ค่ะ ก็จะมองเห็นยากค่ะ มันกลืนค่ะ เอาเชื้อไว้ค่ะ ปิดไว้ค่ะ ออกโห ได้อีกแล้วนะคะ ได้อีกแล้วท่านผู้ชมโอ้หมานหมานค่ะมันเหลือคนอื่นเขาค่ะ เพราะว่าถ้าเขามาแต่เช้าเขาก็มองไม่เห็นนะมันสีเดียวกันกับธรรมชาติเลยค่ะกับใบไม้ โอ้โหกูได้เห็ดหลายค่ะมันนี้แต่ดอกงามๆเลยค่ะ ไปเก็บอีกก่อนค่ะ ได้อีกแล้วค่ะ หมานหมานค่ะวันนี้ โอ้โหนึกว่าจะไม่ได้ค่ะ ออกมาสาย ได้อีกแล้วค่ะท่านผู้ชมอู้หมานหมานมันนี่กูอู้หมานค่ะ อุ้ยค่ะสวยๆเลยค่ะ ได้หลายค่ะค่ะมันนี่ โอ้โหนึกว่าจะไม่ได้แล้วค่ะ ออกเป็นกลุ่มค่ะกลุ่มนี้ค่ะโอ้โหตื่นเต้นค่ะ ได้หลายค่ะค่ะผู้ชมโอ้ ถ้ามาช้ากว่านี้จะเน่าแล้วค่ะตอนนี้พอดีกูมาค่ะโอ้โห กลุ่มเดียวค่ะท่านผู้ชมออกเป็นกลุ่มค่ะ ออกเป็นกลุ่มค่ะ โอ้ได้แกงหนึ่งแล้วค่ะท่านผู้ชม ได้เห็ดเต็มกระตาเลยค่ะ